สวัสดีครับพี่น้องครับ
จะขายด้วย จะขาย
สวัสดีพี่น้องย้ำสายๆนะครับ เมื่อนี้ ได้หญ้าสดแล้วก็นี่ครับ อ้อยครับอ้อยที่เขาตัดนะครับ ยอดอ้อยครับวันนี้ได้ยอดอ้อย ใบอ้อย ไม่ให้กินไม่กินดีครับกินดีนี่หวานเลยครับนี่ เดี๋ยวไปเอาอีกเขียวไว้ให้กินนะครับ วันนี้ก็จะมา พูดคุยเรื่องงัวคือเก่านะพี่น้องเนาะ ที่ผมได้แชร์ออกไปก็มีท่านสสนะครับโกเซมนะครับปกติเราก็ เลี้ยงแพะ เลี้ยงไก่นะครับเนาะนี่ เรากำลังหางัวนะครับเนาะหางัวทำฟาร์มวัวนะครับหนึ่งถึงสองสามร้อยแม่คุณเด้ ผมอยากให้ชาวบ้านคิดในทางกลับกันนะครับช่วงเนี้ยงัวราคาลงชาวบ้านพากันเทขายเบิดครับพี่น้องเลย เห็นบ่ในทางกลับกันคนมีกระตังเขาก็คิดในทางกลับเด้ ช่วงงัวลง เขาฟ้าวเก็บเลย เขาเก็บได้เขาเก็บครับ นะเก็บได้เขาเก็บ จังแม่ราคาหลักแสน แม่หกเจ็ดหมื่นแม่สินะครับเนาะมันก็ลงมาหลายเติบ งัวดีอยู่ฟาร์มใหญ่ครับนะเพราะว่าฟาร์มใหญ่เขาเขาตั้งเก็บอยู่แล้วแหละ ส่วนชาวบ้านงัวลงผมก็บ่เข้าใจคือกันคือจังพากันเทขายเบิดนะครับ เทขายคือบ่อยากบ่อยากเลี้ยงต่อคือจังใดนะครับ ผมบอกว่าถ้าในเชิงธุรกิจนี่ มันต้องเป็นแผนระยะยาวครับนะครับในการเลี้ยงงัวนะครับ ถ้าคนมีประสบการณ์ในการเลี้ยงมา สิบยี่สิบสามสิบปีนี่เพื่อนนี่เข้าใจนะครับกับระบบการเลี้ยงนะครับเนาะ ถ้าเลี้ยงในระยะสั้นๆหวังรวยเลยเนี่ยต้องเป็นนายฮ้อยแล้วล่ะครับเนาะมันมันยากพี่น้องเนาะ มันยากที่เลี้ยงปีสองปีให้งัวราคาบุ๋มๆแล้วก็ ขาย รวยเลยอย่างเสียมันมันยากนะครับ ว่าเขาเลี้ยงหนึ่งเขาเลี้ยงสัตว์เนาะเลี้ยงของสิ่งมีชีวิตนะครับเนาะต้องเราต้องหักกับมันก่อนแหละอย่าเฝ้าไปมองเชิงธุรกิจหลายนะครับ จังชาวบ้านเขาเนี่ยเลี้ยงปีสองปีที่ให้มันรวยเลยอย่างเสีย พองัวราคาบ่ดีก็พากันเทขาย มันก็ขาดทุนแหละครับ แต่ในทางกลับกันว่าฟาร์มใหญ่เขาถ้างัวดีงัวอย่างเขาอีเก็บเลยนะครับสังเกตเบิ่งเด้องัว งัวฟาร์มใหญ่งัวอย่างฟาร์มใหญ่เขาเนี่ย ตัวใดดีๆ ตัวใดเขาอีเก็บไว้เลยครับเขาอีเก็บไว้ก่อน เขาขายอยู่ไม่ว่าเขาบ่ขายนะครับเขาก็ขายแต่ว่าเขาขายพวกลูกคอกมันนะครับ พวกลูกคอก เขาตั้งท่าผลิตรอเลยครับนะ ตั้งท่าผลิตรอเลย เขาขายเกรดพวกที่ มันบ่ผ่านออกนะครับ ส่วนงัวดีเขาเก็บแล้วครับช่วงนี้งัวราคาถูกเขาก็บ่ขายแล้วครับงัวเกรด งัวเกรดดีๆเพื่อนๆก็บ่ขายแล้วครับ นะ เขาคือกันเขาเลี้ยงไปถ้าตัวใดเป็นผู้น้อยผู้น้อยนี่จังจังสิ เกรดพอคอกจังซี่ เพราะถ้าได้ราคาเขาก็จะฟ้าวขายมัน เนี่ยอนาคตพอคอกแล้วครับนี่ เขาก็ตั้งเป้าไว้สมมติว่าผมเนี่ยตัวเนี่ยผมตั้งเป้าตั้งเป้าไว้เลี้ยงให้มันได้สามหมื่น เขาก็เลี้ยงต่อไปนะครับ เดี๋ยวมันก็พอสามหมื่นเพราะอนาคตมันเป็นพอคอกได้อยู่แล้ว อย่าฟ้าวไปเทขายเบิดครับ ติดคอกไว้ติดหยังไว้เนี่ย เวลามันขึ้นมาเนี่ยมัน มันบ่มีสัญญาณในบอกอะไรเลยนะพี่น้องมันขึ้นมันขึ้นมาเลยนะปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะ แต่มันอีมีรอบในการขึ้นของมันอยู่สังเกตเบิ่ง นะครับ มันอีวัวอีราคาสูงๆไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาไปติดตรงที่ว่า ไปติดตรงที่ว่าตอนราคามันสูงๆไง นะแล้วพอวัวราคาลงมาแบบนี้ มันก็เป็นราคาปกติราคาทรงๆไปอยู่แล้ว นะครับ ราคาทรงๆอยู่แล้วจังไดคนก็บริโภคเนื้อนะครับ เขาก็ไปมองว่าแต่วัวราคาถูกหลงหลาย เพราะว่าปกติถ้ามันขึ้นมันขึ้นมันไม่เคยมีขึ้นแบบนั้นหรอกครับนะ นอกจากช่วงดังๆพูนช่วงบอยบนดังๆแล้วก็มาช่วงยุคโควิดมานี่นี่ มันขึ้นมันขึ้นเป็นรอบเป็นรอบของมันเลยครับ ช่วงขึ้นเป็นรอบเป็นรอบหลายๆคนผมก็สงสัยคือกันชาวบ้านมีงัวฝูงแต่ก็หักบ่ขายบัดนี้ แน่เป็นแบบนั้นอีกซะ หักบ่ขาย ถ้าขายเราไปหาซื้อใส่แบบคิดแบบนั้นอีก แต่ในทางกลับกันฟาร์มใหญ่พอช่วงเวลางัวขึ้นเขาขายทุกมือ ขายมือแล้วเป็นพ่วงเป็นพ่วงนะครับ ชาวบ้านเฮาก็หากันแห่ซื้อ อดทนอย่างน้อยนะครับเนาะการเลี้ยงงัวมันต้องมีความอดทนนะครับ อันนี้เป็นรอบระยะระยะของมันอยู่ เพราะว่าถือพากันแห่ขายผมละงงหลาย นะครับ คือเข้าใจแหละครับว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างเนาะแต่ว่า ก็อยากให้เก็บไว้แน่มองในทางกลับกันเบิ่งฟาร์มใหญ่เขาขนาดเพิ่นบ่มี งัวเพิ่นยังอีหาควรซื้อเลย นะครับ ร้อยแม่สามร้อยแม่ แม่นน้อยๆได้เฮิงล่ะ ปีสองปีมันก็ปีเป็นพันโตซะแล้วถ้างัวแม่ลูกไปงัวนั่นไปของเพิ่นแม่นบ่ล่ะครับ เฮาก็คือกันแหละเฮาก็คอกน้อยเฮาก็ค่อยเลี้ยงไปครับเลี้ยงหนึ่งเลยจะต้องเลี้ยงด้วยความมักก่อน นะครับ เฮามักก่อนเฮามักแล้วเฮาค่อยเลี้ยง ถ้าเลี้ยงหวังเชิงธุรกิจนี่ เดี๋ยวก็ท้อครับงัวว่างัวบ่มีราคาเนี่ยมีราคาเนี่ยก็ท้อไปเอง ขายซะแล้วบัดนี้ ไปแล้วพี่น้องมื้อนี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังนะครับเด้อ สวัสดีครับ